ดูหลังจาก มันมีพวก ใส่ปุ๋ย เคมีกับ พวกปุ๋ยคอกนะครับ <coughs> พอ เสร็จแล้วเราปล่อยพื้นที่แบบเนี้ย นานๆเข้า <coughs> มาดูช่วงใบเขากลางนะครับนี่ ดูสภาพใบนะครับ จากข้อมือที่เราอยู่เนี่ย จนถึงปลายใบเนี่ย โอ้ฝ่ามือกว่าๆเลยครับใบเนี่ย เรียกว่า ของเก่ายังไม่ยาวเท่าเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ <coughs> ช่วงปลายนิ้วมือเราติดข้อต่อพอดี เสร็จแล้วความยาวก็แค่ข้อมือ แต่ของใหม่ที่เราทำมานี่ดู นี่ยังเขียวอ่อนๆอยู่เลยครับยังไม่แก่เข้มเท่า ของเดิมเลย อันนี้ชุดใหม่กำลังตาม ก็ มันมีเรื่องของ <coughs> ใส่ปุ๋ย เร่งลูกนิดๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะ เสร็จแล้วก็ปุ๋ยคอกกับความรกของไอ้ต้นไม้ตรงเนี้ย หญ้าเยอะทั้งหลายแหละเพราะว่าบางส่วนเนี่ยที่เป็น หญ้าแห้งนะครับฝั่งนู้น เป็นกองก็คือเรา ถากแถวๆด้านข้างนี่แหละรอบบ้าน ก็มาทิ้งโลมๆไว้ให้ พูดง่ายๆก็คือให้มันเป็น ดินมันออกร่วนแล้วก็ไม่ถึงกับ แน่นเกินนะ <coughs> ส่วนช่วงนี้น้ำไม่ค่อยได้ลดครับ ดูไอ้ พวกนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้อย่างงามเลย อันนี้คือพวกปุ๋ยคอก ก็ทิ้งไว้เงี้ยครับ ฝนตกมามันก็ชะของมันไป ลงก็ซึมลงไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็มีเรื่องของ ปุ๋ยเร่งลูกที่มันยังเหลือค้างอยู่ ที่ใช้ในทุเรียนต้นใหญ่ มันยังไม่หมดดีแล้วดู ตอนมันออกมานะครับนี่ มันแตกแทบทุกข้อ ไหลไหลไหลมานี่เลยยาวมาเลย <coughs> ไอ้ที่กลางแล้วก็แล้วไป ดูสภาพนะครับนี่แบบนี้เลย ฉีกซ้ายฉีกขวา โอ้ถือว่างามครับแบบเนี้ยถือว่างามเสร็จแล้วใบอ่อนแต่ละอันเนี่ย ก็มองดูแล้วช่วงนี้ผมไม่เห็น แมงมันกินใบอ่อนนะครับก็จะมีชุดก่อนนู้นที่เป็นแบบเนี้ยแหว่งๆแต่ที่เหลือก็ ค่อนข้างเยอะปกติ ถือว่างามใช้ได้ก็จะมีเพี้ยพวก เพี้ยขาวไอ้เพี้ยแป้งเนี่ยนิดๆจุดสองจุด อันนี้ยอดใหม่เป็นไงครับนี่ งามดีดีครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ช่วงที่เรา มันกำลังแตกยอดอ่อนประมาณนี้นะครับนี่ เริ่มมานิดๆสั้นๆอย่างเงี้ยแล้วเราตัดแต่งข้างในไป ใบเก่า ตัดก็ทิ้งไว้นี่แหละครับ มันอาจจะมีส่วนที่ว่าไม่ได้ไปเร่ง ทั่วต้นว่างั้นเถอะมันอาจจะมีส่งมาที่ยอดซะมากกว่า แต่ว่าพอเราใส่ปุ๋ยดูแลแล้วก็ปุ๋ยคอกอย่างเงี้ย โอ้โหงามครับนี่ ถือว่าดีครับ เรียกว่างามเลยในส่วนที่เป็นกิ่งออกมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างรกนิดนึงเพราะว่าปล่อยให้มัน รกไม่ยอมตัด ให้มันอยู่อย่างนี้แหละครับ แต่ก่อนเนี่ย คนปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับ พื้นที่รอบด้านข้างเนี่ยส่วนมากตัดแต่ง หรือว่าก่อนๆนะครับที่ผมปลูกเนี่ย ค่อนข้างที่จะโล่งว่างั้นเถอะ โล่งแล้วก็ไม่มีหญ้าขึ้นแบบนี้หรอกคือ พอหญ้าขึ้นเราก็กลัวมันแย่งปุ๋ย ที่เราหว่านไปเนี่ยกลัว มันกินปุ๋ยมากกว่าต้นทุเรียน ปัจจุบันนี้ ออกทำนองที่ว่าปล่อยมันเถอะครับไอ้หญ้าพวกนี้ที่มัน ตายทิ้งๆนะครับนี่ เนี่ย ทิ้งๆขว้างๆเราก็ปล่อยมันทิ้งไว้เงี้ย พอรดน้ำมันก็ ชื้นข้างล่างผิวหน้าดินมันไม่แห้ง รากพวกไหนที่มันเป็นรากฝอยวิ่งตามพื้นดินมันก็ ไม่ถือว่าแห้งเวลาแดดออก ไก่ชอบมานอน2 วันก่อนโดนหนังกระติกหายไปแล้ว ไล่ก็ไม่ยอมหนี ดูนะครับนี่ โอ้งาม ใบมันใหญ่แตกงามดีครับนี่ ยอมรับว่ามัน เรื่องของขยายใบนี่ถือว่าใช้ได้เลยแล้ว พอเราทำวิธีนี้มาเนี่ย ใบเก่า ที่มันเหลืองร่วงนะมันไม่มีเลยนะครับนี่ ของใหม่ขึ้นเลยแล้วของเก่าก็ยังอยู่ปกติ คือหนึ่งเกิดจากสาเหตุความชื้นผิวหน้าดินมันได้ ไอ้พวกหญ้าพวกรกนี่แหละมันทำให้มันชื้นไม่แห้งตลอดหรือไม่กระด้าง เสร็จแล้วบวกกับปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยคอกที่เราทิ้งเนี่ยกับต้นไม้เนี่ยดูแล้วมันจะลงตัวกันพอดี คือ ไม่แห้งไม่ถึงกับหนัก สภาพเนี้ย ดูไปก็เขาคงชอบวิธีนี้นะครับ สภาพแบบเนี้ย ดูมะละกอนี่โอ้ยยังดกเลยครับนี่ ไม่รู้ได้น้ำจากทุเรียนมั่งอะไรมั่ง ดกมาก50-60 ลูกมั้งครับเต็มคอปึ๊กเลย แต่ว่าฉัน สู้นี้ไม่ได้ครับอันนี้เราชอบเพราะว่ามัน ปลูกยากทำยาก แต่สภาพ แบบเนี้ย ทุเรียนน่าจะชอบมากกว่าครับนี่ อันนี้ต้น ปลูกเมล็ดนะครับนี่ <laughs> มันชนยอดหักยอดพังไป ส่วนนี้มันกิ่งเหมือนกับมันจะวิ่งเข้าบ้านไม่ค่อยแตกเลยกิ่ง ก็ ดูทั้งต้นนะครับพุ่ง ทั้งหมดแตกยอดอ่อนใหม่หมด นี่ที่ชอบมันเป็นอย่างเงี้ย สภาพมันแบบเนี้ย ตามคอตามกิ่งเนี่ยโอ้โหมัน มาหมดเลยครับนี่ งามเลยครับแบบนี้ <coughs> ก็ดูสภาพเอานะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่เขา ปลูกอายุไล่เลี่ยกัน ระหว่าง ทิ้งแบบรกๆอย่างนี้นะครับแล้วก็หว่านปุ๋ยพวกเลี้ยงลูกนิดนึง เรียกว่าผมไม่ได้ใส่เยอะเลยแหละใส่น้อยๆแต่ว่าเน้นไปทางด้าน แบบ มันดูแลผิวหน้าดินพวกหญ้าแห้งมั่งต้นไม้ที่มันรกๆนี่แหละ แต่ไม่ได้ตัดสักทีแล้วก็บวกกับปุ๋ยคอกตั้งนอนทิ้ง แล้วสภาพมันออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้ ที่เราเห็นนะครับ ทั้งใหญ่ทั้ง มันใบมันกว้างแล้วก็ยาวเขียว <laughs> แมงก็ไม่มีกินเข้มเลยครับนี่ใบอ่อนๆมองดูในกล้องอาจจะเข้มนะครับ ดูของเก่าของเก่านี่เขียวปีเลย อันนี้ใบอ่อนนิดนึง แต่ความยาวนี่ได้ แล้วก็แตกข้อเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวไปดูโครงสร้างที่เขา แบบไม่ค่อยมีหญ้า เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูสภาพตรงนี้นะครับอันนี้คือ ไม่มีหญ้า แล้วก็ไม่รกดูสะอาดตา มองสภาพนะครับ เรียกว่าหญ้าไม่กล้าเกิดเลยแหละ เสร็จแล้วมาดูนี่ฮะ พอ มียอดใหม่มาแตกเนี่ย ใบเก่าเอาไม่อยู่ครับเห็นไหม ของเก่าเนี่ยเหลืองจะร่วง ดูสภาพมันนะครับนี่ ก็ มันไม่เขียวทั่วทั้งต้นน่ะมันออกเหลืองอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมครับ <coughs> พอมันแตกยอดอ่อนมา ปึ๊บ ใบเก่าจะทิ้ง อันนี้ไม้ค้ำไว้เพื่อเจ้าของค้ำเพื่อไม่ให้มัน งอนลงล่างหรือหัก ก็ถือว่าเขียวครับแต่ว่า มันรักษาใบเก่าไม่ได้เห็นไหมครับ แล้วก็ ใบที่แตกมาใหม่ ดูใบที่ ยาวสุดๆนะครับ ที่มองดูแล้วว่าน่าจะหยุดประมาณนี้ ก็ฝ่ามือหนึ่ง นี่ประมาณนี้ก็ถือว่าแตกดีครับแต่ว่าใบไม่ยาวไม่เข้ม ก็พูดถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ใบเก่าก็ร่วงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันออกเหลือง แล้วก็ร่วง ก็หนึ่ง สภาพผิวหน้าดินเนี่ยมันไม่มี มันสะอาดเกินไปเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นหญ้ารกๆลำไร แล้วก็ ปุ๋ยคอกตั้งสักนิดหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วก็เอา พวก ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ช่างที่เรามีใส่ไปให้หน่อย พอให้มันเสื่อมๆกันไป ก็ความชื้นผิวหน้าดินด้วย แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่เป็นโรคครับไม่ป่วยไม่เป็นโรค เกี่ยวกับพวกรากนุ่งรากเน่าเนี่ยหนักๆไม่มี มันก็จะไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่สู้ทั้งหมดนะผมว่าแบบนู้นเนี่ยมันรกก็จริงแต่ว่าใบเขียวเข้มแล้วมันจะโตเร็ว เพราะพวกนี้มันมีเหลืองให้เห็นเนี่ย พอแตกยอดอ่อนปั๊บเนี่ยมันจะทิ้งของเก่า ของใหม่ก็จะขึ้นมาแทน ซึ่งพื้นที่อยู่ติดๆกันนะครับแต่ดูแลลักษณะต่างกันคนละแนว ก็เปรียบเทียบไปดูครับว่าอันไหนดีไม่ดีแล้วก็อันไหนน่า ทำตามแล้วปล่อย ก็ดูตามสภาพนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ถือว่างามครับแต่ว่าใบเขายังไม่ยาวไม่กว้าง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่หรอก